นะคะ
นะ
นอกจากไม่ยินดียินร้ายแล้วนะคะก็ไม่กลัวการสาดโคลนในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งอีกด้วย
ครับ
แป๊บๆเหลือเวลาอีกยี่สิบวันเท่านั้นคุณไกด์
โอ้สามสัปดาห์กว่าเอง
ใช่ค่ะจากสามสิบกว่าวันที่เราเมาส์มอยกันมานะคะเวลามันผ่านไปเร็วมาก
ครับ
การหาเสียงตอนนี้ทุกพรรคเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มข้นหนึ่งในนั้นก็แน่นอนภูมิใจไทยด้วยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะก็นำทัพแล้วก็พาท่านนี้ไปด้วยอย่างแน่นอนคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนะคะ
อ่า ครับ
แกนนำพรรคภูมิใจไทยลงพื้นที่ไปช่วยลูกพรรคหาเสียงกันคือภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันนะคะท่านนายกต้องมีอีทอีกแล้วนะคะ
เขาเสียหนูเมนูอร่อย
เออ สายรับประทานของอร่อยค่ะนี่คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมที่เขตทวีวัฒนาตลิ่งชันนะคะก็ไปฟังเสียงของประชาชนว่าณจุดนี้ต้องการอะไรขาดอะไรอยู่ที่ยังไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชน
ครับ
อะไรที่ทำแล้วควรจะต่อยอดนะคะซึ่งแน่นอนเมื่อไปเยือนตลาดคลองลัดมะยมหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนจะสะท้อน feedback หาท่านนายกรัฐมนตรีก็คือโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ
โอ้เขาบอกอยากให้มีนะ
ใช่พ่อค้าแม่ขายก็บอกเอออยากให้มีท่านอนุทินก็บอกว่าหากกลับมาเป็นรัฐบาลก็จะดำเนินการทันทีอยากให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการมอบโอกาสให้กับทางพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าในพรรคเนี่ยมีคนเก่งทุกด้านไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์จีดิคุณสุภจีนะคะสุธรรมพันธ์คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสแล้วก็ท่านที่มาด้วยกันก็คือคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วด้วยซึ่งระหว่างการหาเสียงนะคะปรากฏว่าก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆท่านนายกบอกไม่เอาใช่ไหมสาดโคลนไม่กังวลเลยนะคะดังนั้นมาส่งเค้กกันดีกว่า
ครับ ทำไมฮะ อ้าวส่งเค้กให้ใครคุณลูกน้ำ
ลูกชายของท่านนายกคุณเป๊กเสรณีชาญวีรกูลนะคะคือเออพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาเอาเป็นแบบว่าเหมือนของดีของที่ตลาดคลองลัดมะยมไม่ใช่เค้กธรรมดาแต่นี่เป็นฟักทองสังขยาแล้วก็มาปักเทียนร่วมกันร้องเพลง
โอ้หัวแก้วหัวแหวนนะ โอ้อร่อย
Happy Birthday Surprise ให้กับคุณเป๊กลูกชายคุณอนุทินด้วยนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบสามสิบปีซึ่งโค้งสุดท้ายอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ก็มีคนถามท่านนายกว่าแบบแคร์ไหมกังวลหรือเปล่าช่วงเวลาของการหาเสียงแต่ก็เป็นช่วงเวลาของการสาดโคลนทางการเมืองด้วย
ครับ เออนะ
คุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นสมาชิกของ การสาดโคลนการด้อยค่าการใช้วาทกรรมอะไรแบบนี้ขอย้ำเลยว่าภูมิใจไทยไม่ได้เป็น member
อ่าประกาศตัวชัดเจน
ใช่ไม่ได้เป็น member นะไม่ได้สมัคร member ไว้ไม่ได้เป็นสมาชิกของอะไรพวกนี้ดังนั้นเอาที่สบายใจไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยค่ะ
ครับ
สุดท้ายอาจจะมีการสาดน้ำลายหรือสาดโคลนกันมากขึ้นตรงนี้เนี่ยเตรียมรับมือยังไงคะ
พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกพรรคสมาชิกครับนี้ ครับการสาดโคลนครับของการ ด้อยค่าหรือว่าใช้วาทกรรมพรรคภูมิใจไทยเราไม่ได้ไม่ได้เป็น member ก็ เอาที่สบายใจไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทย
แหมแต่แต่จริงๆอยากให้ท่านนายกเปลี่ยนจากคำว่าเป็นเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่
เออ ค่ะ
member
อ่าอ่า
ฟัง member แล้วดูแปลก
<laughs> คุณคุณไกด์เป็น member ไหม
ๆไม่ไม่ไม่ผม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 ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ของอะไรไหม เออ นี่เลยนะคะท่านบอกว่าไม่ได้เป็น
ฮะ
member ก็คือไม่ได้เป็นสมาชิกของอะไรพวกนี้นะคะ เอาที่สบายใจไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ ชอบตรงคำนี้นะ เอาที่สบายใจ
เออ นะคะ